มีผลเลือดอะไรที่น่ากังวลไหมครับ
ครับก็จริงๆแล้วผลเลือดคราวนี้ก็ไม่น่ากังวลนะครับอันแรกตั้งแต่เรื่องของเม็ดเลือดแดงเริ่มน้อยลงอาจจะไม่ได้ต่ำกว่าเกณฑ์แต่ก็อยู่ขอบล่างๆแล้วนะครับมันก็ถึงอย่างหนึ่งที่ทำให้เราอ่อนเพลียเราเหนื่อยง่ายตัวต่อมาก็คือเป็นตัวที่เกี่ยวข้องกับค่าการอักเสบในร่างกายก็ยังไม่ได้แย่อะไรก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติดีนะครับแล้วก็ตัวที่สำคัญที่สุดตัวหนึ่งของเราก็คือเรื่องของฮอร์โมนเพศชายฮอร์โมนเพศชายของเราเนี่ยก็อยู่ระดับขอบล่างสุดเลยเกือบจะตกเกณฑ์แล้วเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นที่มาว่าเราเลยมีอาการหรือว่าภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายเพราะฉะนั้นในวิธีการรักษาเราก็สามารถเสริมเข้าไปให้ได้แล้วให้ได้อย่างปลอดภัยหรือเปล่าเราก็ดูในเรื่องของต่อมลูกหมาก
ครับ
ตัวต่อมลูกหมาก PSA ขอบล่าง0ขอบบน4ห้ามเกินนี้ของเราก็อยู่ประมาณ0 จุดกว่าๆเพราะฉะนั้นก็ปลอดภัยนะครับเราก็อาจจะพิจารณาให้เป็น1เดือนครั้งหรือ3เดือนครั้งก็ได้จะเป็นเทสโทสเตอโรน enanthate หรือเทสโทสเตอโรน undecanoate ก็สามารถให้ได้แล้วก็ให้ได้อย่างปลอดภัยนะครับอื่นๆไม่ได้เรียกว่าน่ากังวลละกันมันก็พบได้บ่อยก็คือระดับวิตามินดีของเราก็อยู่ประมาณ20กว่าก็คือเป็นภาวะพร่องวิตามินดีนะครับอันนี้ก็สามารถเสริมเข้าไปได้ร่างกายก็จะกลับมาทำงานได้ดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ